สวัสดีค่ะสำหรับการอัปเดตนะคะประจำสัปดาห์ของ Sunday Academy นะคะนำเสนอโดยคุณลอสตาสปิตูนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีเรื่องราวนะคะที่มาบอกเล่านะคะกับพวกเรากันนะคะก็ 3-4 เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Short Summary Ongoing Promotion ก็คือสรุปภาพรวมของโปรโมชั่นนะคะที่ยังมีอยู่นะคะที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันนะคะแล้วก็มีการขยายระยะเวลานะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ Product Knowledge ใน Miggster นะคะก็คือเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะในเรื่องของเกม Miggster นั่นเองนะคะจะมีเรื่องของ Back Office นะคะเล็กๆน้อยๆนะคะมาคุยกันเรื่องของเป็น upcoming schedule นะคะก็คือว่าหลังจากนี้นะคะจะมีลำดับนะคะว่ากิจกรรมในวันอาทิตย์เนี่ยจะทำอะไรบ้างนะคะใน 1 เดือนนะคะสัปดาห์ที่ 1 2 3เนี่ยเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะจากผู้นำระดับ President ขอมาดูที่เรื่องแรกก่อนนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Back Office นั่นเองนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการ Active Account นะคะเป็น Account Activity นะคะก็คือสำหรับบางคนที่หายไปนานแล้วนะคะไม่ค่อยได้เข้าไปใน Back Office นะคะก็สามารถเข้าไป Active นะคะตัว Back Office ของเราได้นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยโอกาสก็มีหลากหลายทางนะคะเราสามารถเก็บตัว Loyalty Point นะคะแล้วก็เข้าใช้งานแพลตฟอร์มนะคะเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกกันเลยทีเดียวนะคะมี Product ต่างๆมากมายนะคะในแพลตฟอร์มของ Crowd1 นะคะก็จะเป็นในเรื่องของเกม Miggster นะคะที่เราสามารถเข้าไปใช้บริการได้นะคะฟรี 1 ปีนะคะเรื่องของความรู้นะคะแหล่งความรู้นะคะก็จะเป็น Mido นะคะที่ให้ผลิตภัณฑ์นะคะหลักสูตรแบบตลอดชีพนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจมีคันทัวร์นาเมนต์ก็สามารถเข้าไปแข่งขันได้นะคะได้รับรางวัลด้วยนะคะอันนี้ก็มีสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายนะคะถ้าเป็นส่วนของ Mido นะคะก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่ได้ฟรีนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ถ้าเกิดอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะหลักสูตรยากๆก็สามารถนะคะชำระค่าบริการรายเดือนได้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เป็น Product ของแพลตฟอร์ม Crowd1 นั่นเองเพราะฉะนั้นก็อันนี้วิธีการ Active นะสมมุติว่า Account นี้ของเรานะคะไม่ได้เข้าใช้งานมานานแล้วนะคะไม่ได้เข้าใช้งานมานานแล้วก็สามารถเข้าไป Active ได้นะคะเราเรียกว่า Reactivate your account นะคะก็คือกลับไป ให้มันทำงานขึ้นมาอีกครั้งนะโอเคนะคะก็อันนี้ ก็ ถามว่าค่า Active แพงไหมนะคะค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ประมาณ2ยูโรนะคะ2ยูโรก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้ทำการ Reactive ก็เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเข้าไปใน Back Office ของเรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดอยากกลับมาอยากให้ Active นะคะ User นะคะก็ เข้าไป
อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าทำแบบไหนได้
ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ บูมปุ๊แตกเลยนะคะก็คือเรื่องของ Planet IX นะคะที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นอันดับ 5 นะคะเป็นท็อปอันดับ 5 ที่เกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency Project ในปี 2022 นะคะก็สามารถ search เข้าไปดูได้นะคะลิงก์ตามนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นเนี่ยก็ สำหรับ Epic Promotion เนี่ยก็จะมีเป็นฟรีแพ็กเกจอัปเกรดนะคะก็คือจาก White ไป Black นะคะจาก Black ไป Gold จาก Gold เป็น Titanium อันนี้เนี่ยก็ ยังมีอยู่ให้กับสมาชิกนะคะ คราวันทุกท่านนะคะทั้งเป็นสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้เวลานะคะก็ขยายไปอยู่ที่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะของปีนี้นั่นเอง สำหรับโปรโมชั่นอื่นยังมีอยู่อีกไหมนะคะก็ยังมีอยู่ในเรื่องของ Super Charge นะคะ Titanium Promotion ที่สามารถ Booster นะคะเป็นแรง Booster นะคะได้เพิ่มอีก 50% นะคะอันนี้ก็ถ้าเกิด เป็นตัวแรง Booster ตัวนี้เนี่ย ก็ขยายเวลาให้จนถึงวันที่ 1 มีนาคมนะคะวันที่ 1 มีนาคม แต่ว่าต้องมีการชำระนะคะ ค่าแพ็กเกจเนี่ย ภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยต้องซื้อแพ็กเกจตั้งแต่ ก่อนเดือนกุมภานะคะก็คือ 1 กุมภาเนี่ยหมดแต่ว่าสามารถไปอัปเกรดเนี่ยได้อีก 1 เดือนเนาะกว่าที่จะหมดอายุนั่นเองนะคะโดยการชำระจะต้องชำระด้วย Bitcoin Ethereum หรือไม่ก็ Coin Cash เท่านั้นนะคะถึงจะได้ตัว Rank Booster ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือพิเศษมากสำหรับใครที่เป็น Titanium Pro อยู่แล้ว หรือว่าเป็น Titanium Pro Builder นะคะ ก็สามารถอัพ rank นะคะ เพื่อที่จะเป็น Rank Booster นะคะ ก้าวเข้าสู่ rank ถัดไปได้เร็วขึ้น 50% นะคะ ก็สามารถนะคะ top up เพียง 199 ยูโรนะคะ ด้วย Bitcoin Ethereum แล้วก็ CoinCash เท่านั้นนะคะ rank ก็จะ booster ขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่ใน Back Office นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ หลายคนถามเรื่องของ Fear of Loss นะคะ Super Chart นะคะ ที่ได้แพ็กเกจใหม่เป็นแพ็กเกจ Gold นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เรียกว่ามีการ Restart เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นในลักษณะของคนที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะสำหรับสมาชิกเก่าเนี่ยหมดสิทธิ์ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นสมาชิกใหม่ที่สมัครตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะสำหรับพฤศจิกายนปีที่แล้วก็คือจริงๆผ่านมา 2 เดือนนะคะ เกือบจะ 2 เดือนแล้วนะ แต่ว่าปกติเนี่ย Fear of Loss เนี่ยให้เวลาแค่ 14 วัน แต่รอบนี้ก็คือขยายเวลาให้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่สมัครนะคะตั้งแต่วันที่ 27 นะคะ 27 พฤศจิกายน โดยมีข้อจำกัดค่ะว่าถ้าเป็นสมาชิกใหม่นะคะที่สมัครเนี่ยสมัครช่วงนี้นะคะ จนไปถึงวันที่ 1 นะคะ กุมภาพันธ์ อันนี้จะมีช่วงระยะเวลาการทำโบนัสหัวข้อ Fear of Loss เนี่ยได้ 14 วันนะคะ ได้ 14 วัน โดยที่จะได้รับแพ็กเกจนะคะที่เป็นชั้นที่ 2 เนี่ยก็ถ้าเกิดทำได้สำเร็จนะคะ ก็จะได้เป็น Golden นะคะ แพ็กเกจ 4 ก็คือจะได้แพ็กเกจ Gold เนี่ย คนที่อยู่ข้างล่างนั่นเองก็จะปกติก็คือจาก White เป็น Black แต่รอบนี้ก็คือเป็น White เป็น Gold เลยนะคะ ทั้ง 4 คนหรือจะเป็น 8 คนนะคะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะคะ นี้ก็จะมีอธิบายไว้ใน Back Office เช่นเดียวกันสำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ที่เริ่มต้นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ อันนี้เรียกว่าหมดสิทธิ์นะคะ ตัว Fear of Loss ที่มีโปรโมชั่นนะคะ พิเศษอันนี้ก็คือคนที่สมัครตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์เลย เรียกว่าหลังจากวันที่ 1 เนี่ยก็คือกลายเป็นแพ็กเกจนะคะ ที่จะได้ Fear of Loss แบบปกตินะคะ ก็คือได้แค่ 14 วันนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ตัว Golden Promotion ตัวนี้นะคะ ก็คือจะได้แบบปกตินะ ไม่ว่าสมัครรหัสไหนก็ตาม ก็จะได้ตามรหัสนั้นนั่นเองนะคะ มาดูภาพเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ สมมุติว่าคนที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ เป็น White Black หรือ Gold นะคะ เป็น White Black หรือ Gold แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทำ Fear of Loss นะคะ คุณสมบัติ Fear of Loss ก็คือแนะนำสมาชิกนะคะ 4 คนนะคะ ปกติเนี่ย top up ได้จาก White เป็น Black นะคะ นี่คือ Epic Promotion นะคะ แบบปกติ แต่ว่าถ้าเป็น Fear of Loss Super Charge นะคะ แบบ Golden สีอย่างนี้เนี่ย ก็คือจะได้เป็นแพ็กเกจสีทองนะคะ ก็คือได้เป็นแพ็กเกจ Gold ไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือให้มองเห็นภาพง่ายๆนะคะ ว่าปกติเนี่ยก็คืออันนี้คือราคาที่จ่ายไปคือ 109 แต่แพ็กเกจที่ได้มาเนี่ยคือแพ็กเกจ 799 นะคะ ซึ่งในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้น ถ้าเป็นแพ็กเกจ 109 เนี่ยก็จะได้ Mixer ได้ Mido นะคะ ได้ Light Train นะคะ แล้วก็ Loyalty Point 5,000 นะคะ Loyalty Point แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็กเกจ Gold นะ 799 เนี่ยก็คือได้ Mixer นะคะ 1 ปี ได้ Mido นะคะ ตลอดชีพนะคะ แล้วก็ได้ตัว Light Train นะคะเป็น Light Train Credit นะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็สุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นตัว Loyalty Point นะคะ 7,500 Loyalty Point แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ Link Me นะคะ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ใช้ฟรีๆเลยนะคะ อันนี้คือได้เป็นแบบ Lifetime Membership คือใช้ได้ตลอดชีพนะคะสำหรับ Link Me นะคะ ตัวนี้ที่ได้ไปตลอดชีพเลยก็คือ Mido กับ Link Me นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหลักสูตรการเรียนรู้นะคะออนไลน์นะคะ ก็คือได้ไปเรียนได้ฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน mindset นะคะต่างๆ ซึ่งถ้าเป็นคอร์สปกติทั่วไปนี่ก็แพงอยู่นะคะ ในไทยก็มีขายกันเยอะแยะมากมายนะคะ โอเคค่ะ ถัดไปนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าทำคุณสมบัติข้างล่างนี้ได้นะคะ หมายความว่าตัวสปอนเซอร์นะคะที่เป็น White Black Gold จะได้รับการ top up อัตโนมัติเป็นไทเทเนียมนะคะทันที แต่ถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์เป็นไทเทเนียมอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือได้เพิ่มอีก 1,500 โล 15,000 Loyalty Point นะคะ แล้วก็ได้แพ็กเกจGold นะคะ Gift Code เนี่ยเพิ่มไปอีกหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไทเทเนียมโปรนะคะ ก็จะได้ไปเพิ่มนะคะ 30,000 Loyalty Point นะคะ แล้วก็1 Gold Package นะที่เป็น Gift Code นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะได้ฟรีนะคะ Gift Code เนี่ยมีจะได้เรียกว่าได้ฟรี Gold Code Gift นะคะ ก็จะให้ไปอีก 400 Rank Point นั่นเองนะคะ คือ Rank Up Rank Point ของเราเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ กรณี อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเป็น Golden Age นะคะ ก็คือแนะนำ8นั่นเองนะคะ ถ้าแนะนำ8เนี่ยก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ ก็คือถ้าแนะนำได้8เนี่ยแพ็กเกจเดิมของเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็จะได้ top up นะคะ ของคนที่สปอนเซอร์เนี่ยก็จะกลายเป็น Titanium Pro นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไทเทเนียมนะคะ ก็จะได้เพิ่มอีกนะคะ ก็คือเป็น 30,000 Loyalty Point นะคะ แล้วก็ 2 Golden Gift Code นะคะ แล้วก็ได้ ไทถ้าเกิดเป็น Titanium Pro นะคะ ก็ได้เป็น 60,000 Loyalty Point 2 Gift Code ที่เป็น Gold นะคะ แล้วก็ได้เพิ่มนะคะ rank เนี่ยอีก 400 คะแนนนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วนะคะสำหรับ โปรโมชั่นนะคะ แล้วก็ Back Office นะคะ ที่เป็นเรื่องของการอัพ เรียกว่า Reactive นะคะ Reactive นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ตารางนะคะ ตารางเรียนว่าวันพฤหัส แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ย ทาง President นะคะของคราววันก็จะมีอะไรมาสอนบ้างนะคะ แต่ว่าเนื้อหาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ได้ฝึกภาษากันด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีกิจกรรมทุกๆ4โมงเย็นนะคะ4โมงเย็นตามเวลายุโรปนะคะ ก็เช็คกับเวลาไทย4โมงเย็นก็ประมาณ4ทุ่มนะคะ ก็ต้องดูย้อนหลังนะ ถ้าเกิดมันดึกเกินไปนะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตคอนะคะ มีอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับ ธุรกิจบ้างนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็จะเป็น Business Start Training ก็คือสมาชิกใหม่ที่อยากจะเข้าร่วมนะคะ ก็มาเริ่มกันที่วันพฤหัสก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับ ใครที่เป็นสมาชิกเดิมอยู่แล้วนะ ก็เข้ามาอัปเดตคอนั่นเองนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็จะมีการ คุยกันนะคะ ในวันพฤหัสนะคะ ทุกๆสัปดาห์ ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเป็นวัน อาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็น Sunday Academy นะคะ ก็จะมี เวลาก็คือ 5 โมงเย็นตามเวลายุโรป ถ้าเวลาไทยก็คือ 5 ทุ่มนะคะ ก็คือ 5 ทุ่มนั่นเองนะคะ 4 ทุ่มกับ 5 ทุ่มนะคะ ง่ายๆเลย นะ รู้สึกนะคะ เวลาก็จะประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้ ลองเช็คกันดูอีกทีหนึ่งนะ สำหรับ Sunday Academy เนี่ยนะคะ ตารางเรียนสำหรับวันอาทิตย์นะคะ ใน 1 เดือนเนี่ยเขาจะสลับหัวข้อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ว่าเรา ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะ อยากไปอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เขาก็จะนำเสนอเรื่องนี้ในสัปดาห์นั้นๆไปนะคะ สำหรับสัปดาห์แรกนะคะของเดือนเนี่ย ก็ วันอาทิตย์แรกของเดือนนะคะ ก็จะเกี่ยวกับ compensation plan in deep ก็คือมาคุยแผนธุรกิจกันแบบลึกซึ้งกันเลยนะคะ สำหรับวันที่ สัปดาห์ที่2นะคะ วันอาทิตย์ที่เป็นสัปดาห์ที่2เนี่ยก็จะพูดคุยกันนะคะ เป็นคำถามคำตอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคนะคะ การเผชิญอุปสรรค แล้วก็การเอาชนะอุปสรรคนะ แน่นอนว่า ทำธุรกิจไม่ว่าธุรกิจไหนๆใดๆก็ตามก็ มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะมาคุยกันในสัปดาห์ที่2นะคะ ของแต่ละเดือนนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ สำหรับสัปดาห์ที่3นะคะ อาทิตย์ ถัดไปนะคะ ก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Product นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์อะไรกันบ้างนะคะ ที่ทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ผลิตภัณฑ์เดิมนะ มีเยอะเหลือเกินนะคะ แล้วแต่จะเข้าไปเล่นนะคะ แล้วแต่ใครถนัดอันไหนชอบอันไหนนะคะ โหหนึ่งแพ็กเกจนะคะ แม้ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่ำสุดเนี่ยก็ได้ผลิตภัณฑ์ไปหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่เป็นเรียกว่า online product นั่นเองนะคะ แล้วก็มีการ training เกี่ยวกับเรื่องของ Back Office นะคะ ก็เข้าไปติดตามกันได้ ใครที่แบบยังไม่ค่อยคล่องแคล่วเกี่ยวกับการใช้งาน Back Office นะคะ ก็ เข้าไปเรียนรู้นะคะ ในทุกๆวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 3 ของแต่ละเดือนนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ ก็จะมาคุยนะคะ วิเคราะห์กันเกี่ยวกับเรื่องที่แตกต่างออกไปนะคะทุกคนก็สามารถเริ่มได้นะคะ start over นะคะใน Sunday School Sunday Academy นะคะ ทุกๆสัปดาห์นะคะ แล้วก็การอัปเดตคอนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นธุรกิจนะคะใน วันพฤหัสนะ ก็จะมีให้ทุกๆสัปดาห์เลยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เข้ามา เรียนรู้นะคะ แบ่งปันประสบการณ์นะคะ หลายๆสัปดาห์ก็จะมีเรื่องของ question Q&A นะคะ เข้าไปศึกษาเรียนรู้พูดคุยนะคะ กับผู้นำนะคะ ระดับ President ขึ้นไปนะคะสำหรับเขาบอกว่าเป็น Intensive สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยก็ ฝากกันไปนะคะ ในเรื่องของการใช้งานของ Miggster นะคะ ใครยังไม่เคยใช้งานก็เข้าไปดูนะคะ Miggster ว่าใช้งานอย่างไรนะทำไมหลายๆคนเขา ขึ้นแรงกันแล้วก็เล่นเกมกันเล่นเกมแล้วได้ของรางวัลนะคะ มีของรางวัลมากมายนะคะ ตั้งแต่ระดับเล็กถึงระดับใหญ่นะ ได้คอมพิวเตอร์กันก็มีนะคะ ได้เสื้อกันก็มีนะ หรือว่าได้เครดิตนะคะ ที่เอาไปใช้ต่อนะคะ ในเกมเนี่ยก็ได้นะคะ ก็มีนะคะ search คำว่า Miggster นะ ตอนนี้มีทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างนะ ที่มีการจัดแข่งขันในระหว่างสัปดาห์นะ เราก็เข้าไปเล่นแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ screenshot เอาไว้เราอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้างนะคะ ก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ในวันอาทิตย์หน้านั่นเองนะคะ แล้วก็ เรื่องของการ Active ตัวเองนะคะ เรียกว่าการ Active ตัวเองละกัน ก็คือการเพิ่มระดับนะคะ เพิ่มเลเวลของตัวเองใน Network Level นะคะ ตอนนี้เป็น Team Leader 2 ดาวนะคะ สัปดาห์หน้าดูกันสิว่าเรา up rank ขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนเท่าไหร่นะคะ ก็เขาบอกว่าให้screenshot เอาไว้นะสำหรับการทำงานของเราเองนะคะ วันนี้แล้วก็มาดูกันจนถึงช่วงระหว่างสัปดาห์นะ ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันเสาร์หน้านะคะ แล้วก็มาเจอกันกับห้องเรียนวันอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งว่าเรามีการพัฒนาการไปขนาดไหนอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นสรุปนะคะ จากคุณลอตต้าสปิตูนะคะ President นะคะ ในธุรกิจของคราวันนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ จากต้นฉบับภาษาอังกฤษนะคะ ทางลิงก์ YouTube นะคะ เดี๋ยวจะวางไว้ให้นะคะ แล้วก็ ใครที่สามารถเข้าเรียนสดได้นะคะ ก็จะมีห้องเรียน Zoom นะคะ แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ตามวันเวลาที่แจ้งไว้นะคะ มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำว่ากลับไปดูนะคะ ซ้ำในต้นฉบับภาษาอังกฤษนะคะ เพิ่มเติม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ